อยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมาเช็คฟิตสามขุนพลครับที่จัดขึ้นสังเวียนอยู่กับพี่โจ พี เค สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับผม
คนแรกก็คือเดชศักดาสจโต้งปราจีน
ปาจีนจะเจอกับเจ้าสมิงเดช
เจอกับสมิงเดชวันที่สิบ
วันที่สิบนะครับครั้งแรกของศึกเพชรยินดีนะครับผมก็คือศึกถือ for you
ครับผม
นะครับผมที่เวทีมวยตะวันนา
อ่าฮะ
บางกะปิ
เวทีใหญ่เลยนะ
เวทีใหญ่ครับผมตอนนี้
ครับ
ก็เจ้าเดชศักดาตอนนี้มาฟิตซ้อมอยู่กับเราเกือบเดือนแล้วครับตอนนี้ร่างกาย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมนักมวยทุกคนกระหายอยากจะได้ชัยชนะรับรองสนุกแน่นอนครับ
ถึงร่างกายแล้วเนี่ยเดชศักดาเดชศักดาช่วงหลังร่างกายเป็นยังไงบ้างครับก่อนโควิดอ่ะ
ร่าง อ่าร่างกายตอนคือเริ่มชนะ
อ่าฮะ
ร่างกายเริ่มจะกลับเข้าที่จากสมัยก่อนที่ว่ายังไม่อยู่กับเราคือโดนศอกไม่ได้
ครับ
ใช่โดนศอกมันร่วงโดนศอกมันร่วง
อือ
ก็เริ่มร่างกายเริ่มเข้าที่แล้วครับ
อ่า
ก็คือตอนนี้ก็
ตอนนี้โดนศอกได้แต่ไม่โดนดีกว่า <laughs> ก็ร่างกายดีขึ้นตั้งแต่สองไฟต์หลังชนะมารวดเลย
ก่อน ไม่โดนดีกว่าครับผม ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็หยุดโควิดไปยิ่งพอหยุดโควิดไปเหมือนร่างกายก็ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนาะ
ใช่ครับได้มาพักผ่อนถูกต้องครับ
แล้วก็กลับมาได้เดือนหนึ่งละชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าครับผม
ตรงนี้เป็นปัญหาไหมครับ
ไม่เป็นปัญหาครับผมเพราะว่าละน้ำหนักเขาอยู่แล้วไม่บีบเราจะเกินไปและไม่ปล่อยเราจนเกินไปครับผมว่าน้ำหนักตัวนี้ก็ออกมาดีครับผม
แต่พูดถึงน้ำหนักแล้วโปรโมเตอร์เขาก็เข้าใจป่ะว่ากลับมาจากโควิด
กับใช่ก็ต้อง
พยายามจะไม่บีบอยู่แล้วแต่ว่าเจอนักมวยรุ่นน้องสมิงเดช
ไม่บีบอยู่แล้ว ครับผม ก็
ใหญ่มากครับพี่
ใหญ่มากแต่เรา
นั่นน่ะสิ
ได้ลูกเก๋าครับผม
อ่าฮะ
วัดกันนะครับลูกเก๋ากับลูกสดเราก็ผ่านมวยดีๆมาเยอะครับผมก็อยากให้ดูครับสนุกแน่นอนผมอ่านเลยว่าสนุกแน่นอน
เออ เขาสูงมีแข้งสาดยาวๆเลยอะครับ
ใช่ครับก็ให้ออกแข้งหน้าเพราะว่าเขายาวเราต้องออกแข้งหน้าเพื่อให้ถึงก่อนเขาครับ
อ่าฮะ ขอแข้งหน้าถึงก่อนครับ
ใช่ครับผมก็รอดูครับแก้เกมโดยเสี่ยแก่แก้เกมอย่างดีครับผม
ก็ของเดชศักดาเนี่ยเสกแขกมาช่วยแก้เกมช่วย train ด้วยแล้วก็มีเทรนเนอร์ด้วย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เราก็มีดีที่ว่าเก๋า
แต่ เก๋ากว่า
อ่าฮะ
เราอาจจะได้เหลี่ยมได้ลูกไหวพริบมากกว่าเขาแล้วครับผมตรงนี้รับรองผมบอกแล้วสดสดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะดับสด
อ่าอันนี้น่าสนใจใช่ไหมพี่นะครับ
อ่า น่าสนใจครับผมตอนนี้ก็คือเสริมทุกอย่างนะครับผมก็ต้องเป็นแบบ ตาม New Normal นะครับผมก็คือจะมีการแยกเข่าถ้ามวยเข่าก็เกิดการเสียเปรียบแต่ครั้งเราก็ได้เสริมมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วให้นักมวยทุกคนในค่ายมีอาวุธให้ครบนะครับผมทั้งหมัดเท้าเข่าศอกผม
แล้วมันจะผิดทรงไหมเนี่ย
ไม่ผิดทรงแน่นอนครับ
เออ
เทิดเราออกมาเนียนๆออกมาแข้งเนียนๆออกหมัดเนียนๆออกศอกเนียนๆราคาจะไปไวกว่าเข่าอีกนะครับผม
จากวันที่สิบ
มาเป็นวันที่สิบสอง
ข้ามมาสิบสองหน่อย
คู่ไฮไลท์เลยครับนัดปฐมฤกษ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีที่จะกลับมาถ่ายทอดสด
ครับ
ที่ทุกคนรอคอยครับ
อือฮึ
ก็ชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ระหว่างวันฉลองสจโต้งประจินหรือวันฉลองพีเคแสนชัย
ครับ
จะเจอกับเจ้าซื่อสัตย์แปะมินบุรี
ไม่ใช่ชิงแชมป์นะ
ป้องกันแชมป์ใช่ครับผม
ป้องกันแชมป์นะ <laughs> ใช่ไหม นี่เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่เท่าไหร่ของพี่หลอง
ครั้งแรกเลยครับของวันฉลองเพราะว่าคู่นี้ตั้งมาก่อนที่ว่า
ครั้งแรกเลย
จะเกิดเหตุการณ์โควิด
ครับ
ก็เลยยกมาตรงนี้ครับผม
ขึ้นป้ายรอบสามครั้งแรกพี่หลองป่วยครั้งสองโควิดอาละวาด
รอบ ครับ ใช่ครับ
แล้วครั้งนี้ครั้งที่สาม
ได้ชกกันแน่นอนผมบอกได้เลยได้ชกกันแน่นอนครับ
แต่เล็กกว่าเขานะ
ใช่ครับ
เออ
แต่ว่าความเล็กของเขาคือน้ำหนักของเราคงที่
ครับ
แต่เจ้าซื่อสัตย์ตัวใหญ่ก็คือก็ต้องคุมน้ำหนักมาเป็นเวลานาน
อืม
เนี่ยแหละครับผมเรามาดูกันครับว่าซื่อสัตย์ จะออกอาการหมดหรือเปล่า ส่วนวันฉลองผมตอนนี้น้ำร่างกายก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ครับ ก่อนหน้านี้ซื่อสัตย์ร้อยยี่สิบสองก็ยังได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมมาต่อยล่าสุดหนึ่งร้อยยี่สิบสองยังเคยต่อยกับเจ้าโชคดีหนึ่งร้อยยี่สิบเลยครับผม
อืม
ก็คือเขาต้องคุมมาอย่างดีครับแต่ของเราน้ำหนักของเราก็คือมาตรฐาน
สิ่งที่พูดนี่มีนัยยะแสดงว่าเขาเนี่ย ต้องดูแล้วว่าฟื้นหรือไม่ฟื้น
ใช่ครับผมดูว่า
ร้อยสิบแปดพี่มองว่าเขาทำยากถูกไหม
ก็ดูว่าเขาตัวใหญ่น่าทำยากกว่าเราครับผม
อ่าฮะแล้วต่อยกลางวันด้วย
ใช่ครับ
แล้วมวยไทยเจ็ดสีนัดแรกเนี่ยต้องเดินทางมาเร็วกว่าเดิม
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการตรวจร่างกายซ้ำถึงสองหนครับผม
อ่าฮะต้องมีมาตรการนู่นนี่นั่นทำให้การพักผ่อนน้อยกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับผม น้อยลงไปอีกใช่ครับผม
แสดงว่าเราก็ลุ้นให้เขาไม่ฟื้น
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วร่างกายพี่หลองระบบหายใจเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่พี่เอกเข้ามาดูนะครับผมก็
อือฮึ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ก็บี้เต็มที่ครับผม
อือฮึ
ก็วัดเอาละครับว่า บางคนก็ว่าสังขารก็ต้องมาดูว่า
อ่า
วัยสามสิบของวันฉลองต่อยได้แค่ไหนครับผม
เอาว่าตรงๆทั้งสังขารทั้งรูปร่างที่เล็กกว่า
ใช่ครับแต่อาวุธซ้ายเขาต้องยอมรับว่าซ้ายเขาหนักถ้าเทียบต่อเปียนปอนต่อปอน ทุกคนยอมรับว่าซ้ายวันฉลองซ้ายหนักจริงๆครับ
ไม่ใช่หนักอย่างเดียวแซบด้วยเพราะว่าปลาร้าแซบเวอร์
แซ่บด้วยปลาละเลย สนุกครับคู่นี้สนุกแน่นอน
อ่ะมั่นใจในความหนักมั่นใจในความเก๋านะครับเมื่อกี้เห็นแฮกแฮกแฮกไม่ได้เหนื่อยนะแต่ร้อน
ใช่ครับ แต่ละ
เนาะ
นั่นแหละครับวันฉลองช่องเจ็ดขวัญใจท่านรองขวัญใจช่องเจ็ดสีครับ
แต่เที่ยวนี้ไม่มีแฟนมวยเข้าไปดูนะ
ก็แฟนมวยเขาส่งข้อความเข้ามา
อ่า
แล้วก็ชกไฟหนึ่งก็อัดฉีดเยอะอยู่ค่าตัวเยอะอยู่ก็น่าจะเป็นกำลังใจเขายิ่งกว่าเสียงเชียร์ครับผม
ครับ เป็นแรงจูงใจเนาะ
ใช่ครับผม
เรื่องของน้ำเลี้ยงนะเสียแขกมีอัดฉีดพี่หลองไหมครับ
ใช่ครับ ก็ทุกไฟครับรอดูครับว่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็วันฉลองมีหมัดมีลูกดีอยู่แล้วครับมีหมัดมีศอกเขาเรียกลูกไม่คาดฝันก็ต้องดูครับผมเพราะว่าบางครั้งก็ไม่มีบางครั้งก็มีแต่เราต้องดูดูไว้ครับเพราะวันฉลองเขา
หลังอะไรเงี้ย อ่าฮะ ครับ
คือเก๋าเกมพูดง่ายๆคือเก๋าเกมมีการแก้เกมด้วยตัวเองสูงครับผม
อีกหนึ่งคน
โอ้คู่นี้มันเลยคนถามหาทุกคนทุกไฟในเพจเลยครับผมก็เจอกับเจ้าเพชรสีหมอกหรือเจ้าเพชรพันล้านชื่อใหม่
ครับ
พี เค แสนชัยนะครับผมเจอกับเจ้าครบสูตรแฟร์เทค
อือฮะ
ซึ่งเป็นมวยหมัดด้วยกันทั้งคู่
อ่า
หนักด้วยกันทั้งคู่
อืม
อันนี้ใครโดนใครก่อนครับใครโดนใครน็อก
ดูว่าเราจะหนากว่าไหม
เราหนากว่าแต่รูปร่างเทระอาจจะเตี้ยกว่าใช่ครับผมเทียบชั้นครั้งนี้เราเทียบชั้นเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
เขาลอยกว่า อือฮะ
สนุกแน่นอน ถ้าผ่านครบสูตรได้ก็มีหลายตัวเป็นมวยเงินแสนแน่นอนครับเจ้าเพชรสีหมอก
แต่เมื่อกี้เทรนเนอร์พี่สอนก็เคี่ยวมากๆเลยนะ
ครับผม ก็สองคนลุมอย่างที่เห็นนะครับ ทั้งพี่หวังด้วยทั้งพี่สอนด้วย ก็พยายามบล็อกดีๆครับผม ก็ต้องพยายามบล็อกดีๆ แต่คำว่าบล็อกดีๆ เราก็จะไม่ระวังจนเกินไปจนให้เกมไม่สนุก
ครับ
เราก็ต้องเปิดเกมเพื่อเป็นโอกาสของเราบ้างเหมือนกันครับผม
อ่าฮะ
ครับผม
ก็อาจจะมีจังหวะสวนที่เป็นช็อตเพชฌฆาต
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ร่วงได้แต่ถ้าเราโดนเขาอ่ะ
ใช่ครับ เราก็ล่วงได้ เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ล่วงได้
อ่า
ใครโดนใครล่วงครับ ค่ายมวย พี เค และนักมวยของ พี เค แสนชัยนะครับผมชกแบบ New Normal นะครับ ก็ตอนนี้มีการประกาศถ้ามีคนใดนะครับ มีสินค้าหรือแบรนด์สินค้าอยากให้นักมวย หรืออยากให้ทางค่ายโฆษณานะครับ ผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ในเพจ พี เค นะครับผมแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมเพจ พี เค นะครับ อุปกรณ์มวย พี เค แสนชัยมีทุกอย่างให้เลือกนะครับผมมีทุกอย่างมีทุก
อือฮึ
ชนิดของมวยไทยนะครับผมแล้วฝากเชียร์ไว้ด้วยนะครับสามคนนะครับผมคนแรกนะครับ
ครับ
เดชศักดาสจโต้งปาจิน
ครับผม
คนที่สองวันฉลองสจโต้งปาจินหรือวันฉลอง พี เค แสนชัย
อ่าฮะ
คนที่สามเจ้าเพชรพันล้านหรือเพชรสีหมอกนะครับผม
อ่า
พี เค แสนชัยจะกำศึกวันที่สิบและวันที่สิบสองนี้ฝากเชียร์ด้วยครับ จะเอาชนะมาให้ได้ครับผม
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฝากร้านด้วยนะมีอุปกรณ์มวย
อุปกรณ์มวย
ครบเลยทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะครับอุปกรณ์มวย พี เค ก็มาซ้อมมวยที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของนักมวย
ที่จะรับ
ตะวันฉายที่หล่อๆเนี่ยหรือหลายๆคนเนี่ยพร้อมเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใครอยากจะให้โฆษณาสินค้าอะไรที่ทางเรายินดี
ได้ยินดีครับผม
ก็ถือว่าเป็นการหาอาชีพหารายได้ให้นักมวยเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับผมอ่ะ ได้พูดคุยกับพี่โจนะครับถึงสามนักชกนะครับแต่ละคู่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ